สวัสดีครับ วันนี้เฮามาพบกับรายการเรื่องเล่าเอาม่วนนะครับ สำหรับรายการวันนี้เนี่ยนะครับ เฮาก็ได้พบกับอาจารย์จืดแหมวันนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้เฮามีเรื่องหยังมาเล่าครับอาจารย์จืด
วันนี้เฮาก็ต้องมาในส่วนของตำนานนะครับ
ครับ
แต่ตำนานวันนี้อาจจะแตกต่างจากเดิม ส่วนมากที่เฮาเล่าผ่านมาเนี่ยก็จะเป๋นตำนานในพระพุทธศาสนาซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
แต่วันนี้เฮาจะมาเปลี่ยนแนวละนะครับ วันนี้เฮาจะมาอู้ในเรื่องของตำนานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันพ่องละ
น่าสนใจนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับผม ก่อนอื่นที่จะเล่าเนี่ยต้องถามครูบอยก่อนนะครับ ว่าเคยเห็นรูปลักษณ์สัญลักษณ์ตรงนี้ก่อน
เคยครับ
นะครับ อันนี้เรียกว่าอย่างครับครูบอย
น่าจะเป๋นศิวลึงค์ก่อน
นะครับ อันนี้ก็อย่างที่ครูบอยเข้าใจถูกต้องนะ
ครับ
วันนี้เฮาก็จะมาในส่วนของตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับศิวลึงค์
ครับ ครับผม
ศิวลึงค์นะ ใผดูพวกหนังแขกอินเดียเนาะ <coughs> ก็คงจะเคยเห็นผ่านหูผ่านต๋ากั๋นมาพ่องละ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป๋นสัญลักษณ์ทางศาสนาที่มีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญอย่างหนึ่ง
ครับ พราหมณ์เนาะ
ของทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
แต่ว่าที่มาของตำนานนะครับ มันเป๋นเรื่องราวที่ผ่านเนิ่นนานมาหลายพันปี ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันเนาะว่าในวัฒนธรรมของการบูชานะครับ รูปสัญลักษณ์ต่างๆ เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ในเรื่องของเพศชายเนี่ยก็ถูกบูชามาค่อนข้างจะเนิ่นนานแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป๋นในอารยธรรมประวัติศาสตร์ที่เขาไปศึกษานะครับ พวกนักประวัติศาสตร์ บ่ว่าจะเป๋นอารยธรรมอียิปต์โบราณ ซีเรียนะครับ หรือในเรื่องของกรีกและโรมัน ก็มีการ เขาบอกว่ามันมีหลักฐานของการบูชาในรูปลักษณะของสัญลักษณ์เพศชายมาก่อนแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่มาเป๋นรูปธรรมในแง่ของการบูชาแบบศิวลึงค์เนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นแถวๆ เปิ้นฮ้องอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งก็คือเป๋นบริเวณปากีสถานอินเดียในปัจจุบัน
ครับ
นะครับ ซึ่งกลุ่มที่เอาเข้ามาเนี่ยนะครับ เปิ้นฮ้องเป๋นกลุ่มอารยัน
กลุ่มอารยัน
นะครับ ก็คือเป๋นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่เนี้ย แล้วก็เข้ามามีบทบาทมีอิทธิพล ซึ่งกลุ่มเหล่าเนี้ยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็มีการนำเอาศาสนาของเขาเนี่ยมาเผยแพร่ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่เฮาอู้กั๋นว่าในบริเวณเนี้ยก่อนหน้าที่หมู่อารยันจะเข้ามาเนี่ย มันก็มีความเชื่อเรื่องของศิวลึงค์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเชื่อในแง่ของความเป๋นสัญลักษณ์ของเพศชาย ทีนี้หมู่อารยันนะครับ ต้องการที่จะเข้ามาตรงเนี้ยปกครองเขา วิธีการปกครองก็ต้องทำให้เขาคิดเหมือนเก่า เหมือนกับหมู่อารยัน
ครับ
ก็เลยเอาคติการบูชาในศาสนาตัวเองเข้ามา แต่ครั้นจะไปยกเลิกการบูชาที่มันบูชาสัญลักษณ์ทางเพศชายในอดีตที่เขาบูชากันอยู่เนี่ย มันก็ทำบ่ได้ วิธีการที่ดีที่สุดคืออย่างไร ผนวกว่าความเชื่อ
เดิม
แบบเก่าและแบบเดิมหรือแบบใหม่เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ก็เลยบอกว่าไอ้ที่คุณบูชาเนี่ย คุณฮู้ก่อว่าคุณกำลังบูชาอยู่ จริงๆ จริงๆ แล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณบูชาเนี่ยคือศิวลึงค์นะ นะครับ แล้วก็เอาแนวความคิดในเรื่องของศิวลึงค์ไปเผยแพร่ให้คนกลุ่มเหล่าเนี้ยนะครับ <coughs> จ๋นสุดท้ายคนเหล่าเนี้ยก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ก๋ายเป๋นลัทธิของก๋านบูชาศิวลึงค์ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเอากำว่าศิวลึงค์นะครับ อู้เถิงกำว่าศิวลึงค์เนี่ย ลึงค์ก็แปลว่าอวัยวะเพศชาย ส่วนศิวะก็เป๋นจื้อของพระนามของพระเป๋นเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
เนาะ ก็ตี๋ง่ายๆ เอาสองกำมารวมกั๋น ศิวลึงค์ก็คือ สัญลักษณ์ของเพศชาย ก็คืออวัยวะเพศชายของพระศิวะ
ครับ
ซึ่งในแง่ของศิวลึงค์เนี่ยนะครับ จะถูกบูชาไปพร้อมๆ กับสัญลักษณ์ของเพศหญิง ที่เขาเรียกว่าโยนี
ครับ
นะครับ ซึ่งโยนีก็เป๋นสัญลักษณ์ที่ถูกบูชานะครับ เพื่อแทนองค์พระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมานั่นเอง
ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าในแง่ของตำนานความเชื่อล่ะนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับศิวลึงค์นะครับ ถ้าอู้เถิงศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย เฮาต้องยอมรับว่าเรื่องตำนานต่างๆ เนี่ย ถ้ามองแง่บ้านเฮาก็คือเหมือนนิทานเนาะ
ครับ
แต่นิทานเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่อง สตอรี่บางทีมันก็มีเหมือนกั๋น คล้ายกั๋น หรือขัดแย้งกั๋น
ครับ
แต่ที่มักจะเอามาอู้เถิงส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ <coughs> ตำนานในพวก <coughs> เปิ้นฮ้องว่าไสวนิกาย ไสวนิกายคือกลุ่มของคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่นับถือพระศิวะเป๋นพระผู้เป๋นเจ้าตี้ใหญ่ที่สุด
แม่น เพราะศาสนาพราหมณ์ฮินดูนี่เหมือนเปิ้นจะมีนิกายหลายนิกายเนาะ
ครับ
นับถือหลาย
อย่างจะมีบางนิกายก็นับถือพระศิวะใหญ่สุด
ครับ
บางนิกายก็นับถือพระนารายณ์หรือพระวิษณุ
ครับ
นะครับ หรือบางนิกายก็อาจจะนับถือพระแม่ บางนิกายก็อาจจะนับถือลูกของเปิ้นนะครับ ลูกของพระศิวะกับพระแม่อุมา หรือพระแม่ปารวตี ตี้เปิ้นฮ้องว่านิกายมหาคณปติ ก็คือนับถือพระคเนศเป๋นใหญ่
ครับ
นะครับ แต่ว่า <coughs> แนวความเชื่อแบบนิกายแบบไสวนิกาย หรือเอาพระศิวะเป๋นใหญ่เนี่ย มีก๋านกล่าวไว้ในเปิ้นฮ้องว่านะครับ ศิวปุราณะ บอกว่ากำเนิดของศิวลึงค์เนี่ยนะครับ เปิ้นว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ องค์พระเจ้าสูงสุดก็คือพระศิวะนะครับ ผู้สร้างจักรวาล สร้างโลก สร้างทุกสรรพสิ่งเนี่ย ต้องก๋านจะหาผู้ช่วย พระองค์ก็เลยใช้อำนาจหรือพลังงานที่พระองค์มีอยู่เนี่ย สร้างพระนารายณ์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็บอกหื้อพระนารายณ์ว่าจะมีหน้าที่ที่พระนารายณ์จะต้องมาทำ แต่ต๋อนเนี้ยนะครับ ก็คือหื้อพระนารายณ์ไปบำเพ็ญเพียรเข้าในเรื่องของสมาธิก่อนนะ แต่ภารกิจเนี่ยเดี๋ยวจะตามมา พระนารายณ์ก็ หรือพระวิษณุก็ได้เข้าสู่ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นมหาสติ เข้าสู่ในเรื่องของสภาวะสมาธิชั้นสูงนะ ก็เหมือนเข้าฌาน แต่ก๋านเข้าฌานของพระองค์เนี่ย ก็คือก๋านหลับบรรทมอยู่บนเกษียรสมุทรนะครับ <coughs> ผ่านไปหลายพันปี๋นะครับ แต่เป๋นเวลาของเทพนะ บ่ใจ้เวลามนุษย์
ครับ
ก็บังเกิดเป๋นดอกบัวผุดออกจากนาภีหรือสะดือของพระนารายณ์ <coughs> ครับ ซึ่งใช้เวลาหลายพันปี๋มาก จ๋นดอกบัวเนี่ยเติบโตเต็มตี้นะครับ ก็เป๋นดอกบัวบานออกมา
ครับ
โดยขณะตี้ดอกบัวบานมาก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่อยๆ นะครับ เหมือนกับไต่หรือคืบคลานขึ้นมาจากก้านของดอกบัว
ครับ
โผล่ขึ้นมาข้างบนสุดก็คือปรากฏเป๋นองค์พระพรหมนะครับ ซึ่งพอมันมีก๋านเคลื่อนไหว พระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ย ก็เหมือนกับว่า นะครับ ออกจากก๋านทำสมาธิเนาะ ก็เลยพอลืมตามาเห็นนะครับ ลืมพระเนตรมาเห็นพระพรหมเนี่ย ก็รู้สึกยินดี แล้วก็ตรัสต้อนรับ บอกว่าพระพรหมเนี่ยเป๋นบุตรของพระองค์
ครับ
แต่ตั๋วพระพรหมเองเนี่ย เปิ้นว่าในความเจื้อแบบฮินดูหรือพราหมณ์ว่ามีความอหังการ ก็คือบ่เจื้อว่าพระองค์เนี่ยมาจากพระนารายณ์ เพราะพระองค์ก็เข้าใจ๋ว่าพระองค์เนี่ยเป๋นผู้ตี้เป๋นพระเจ้าสูงสุด
ครับ
เกิดด้วยตั๋วเอง บ่มีป้อมีแม่ เพราะนั้นคุณจะมาแอบอ้างเป๋นป้อฉันได้ใดนะครับ
ครับ
ก็เกิดก๋านโต้เถียงกั๋น ทีนี้ก๋านโต้เถียงกั๋นเนี่ยนะครับ มันก็บ่มีใผยอมลงหื้อใผเนาะ ต่างคนก็ว่าฉันเก่ง ฉันเป๋นเบอร์หนึ่ง ฉันเป๋นพระเจ้าสูงสุด ความของก๋านโต้แย้งโต้เถียงเนี่ยนะครับ มันก็ทราบไปถึงพระเจ้าสูงสุดในไสวนิกายเนาะ
ครับ
ก็คือพระศิวะ
ศิวะ
พระศิวะก็ฮู้ก็เลยเนรมิตเปิ้นฮ้องด้วยศิวมายา
ครับ
บังเกิดเป๋นเสาไฟเสาเพลิงสูง ผุดขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ แต่จะผุดมาจากไหน บอกว่าอยู่ดีก็โผล่มาจากใต้ดิน เป๋นเสาไฟสูงทรงกระบอก สูงขึ้นไปนะครับ จ๋นเสียดฟ้า
ครับ
บ่สามารถที่จะ <coughs> บอกป๋ายยอดของเสาไฟต้นนี้ได้ พอเห็นเสาไฟแปลกประหลาดมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ พระวิษณุหรือพระนารายณ์กับพระพรหมเนี่ย <coughs> ขออภัยนะ <coughs> ก็เลิกโต้แย้งกั๋น
ครับ
นะครับ แล้วก็พยายาม เอ๊ะ มันคืออะหยังกั๋นแน่ เพราะนั้นก็เลยเกิดก๋าน เปิ้นฮ้องว่าเกิดก๋านท้าแข่งขันกั๋น
ครับ
เอางี้ ถ้าคุณว่าคุณแน่ คุณเป๋นตี้หนึ่ง คุณเป๋นพระเจ้าสูงสุดเนี่ย คุณจะต้องหาในเรื่องของต้นกำเนิดหรือจุดสิ้นสุดของเสาไฟนี้ให้ได้นะ ใครสามารถหาเจอได้เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับการยกย่องนะครับ ว่าเป๋นคนตี้มีความสามารถ เป๋นผู้ตี้เป๋น เขาว่าเป๋นผู้ตี้เป๋นพระเจ้าสูงสุดนะ เพราะนั้นตกลงกั๋นได้นะครับ ฝ่ายพระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ย <coughs> ก็กลายร่างเป๋นพญาหมูนะครับ
ครับ
เปิ้นฮ้องวราหะ
อ๋อ ครับ
ทำก๋านขุดลงไปใต้ดิน เพื่อที่จะหาจุดกำเนิดของเสาต้นเนี้ยเสาเพลิงต้นเนี้ย
ครับ
ส่วนพระพรหมเนี่ย เปิ้นว่าแปลงกายเป๋นหงส์
ครับ
บางต๋ำนานก็บอกว่า <coughs> แปลงกาย บ่ได้แปลงกายเป๋นหงส์ <coughs> ก็เป๋นองค์พระพรหมเนี่ยนะครับ แล้วก็ขี่หงส์ขึ้นไปบนท้องฟ้า
ครับ
เพื่อที่จะไปหาจุดสิ้นสุดของเสาไฟหรือเสาเพลิงต้นเนี้ย
ครับ
นะครับ ก็เพราะว่า <coughs> ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็ใช้เวลาเนิ่นนาน ผ่านเวลาไปหลายกัป แต่ก็บ่สามารถที่จะค้นหาจุดสิ้นสุดหรือจุดเริ่มต้นของเสาเพลิงนี้ได้
ครับ
พระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ย <coughs> ก็เริ่มรู้สึกท้อแท้ ขุดเต้าใดก็หาบ่เจอ หาบ่ปะสักเตื้อ
ครับ
นะครับ ฝ่ายพระพรหมเองก็ท้อแท้เหมือนกั๋น ทีเนี้ยในระหว่างที่พระเป๋นเจ้าทั้งสองก็แข่งกั๋นหาเนี่ย พระศิวะซึ่งแป๋งเป๋นเสาไฟหรือเสาเพลิงเนี่ย ก็เห็นก็เกิดความรู้สึกขบขัน ก็เลยทรงพระสรวลก็คือใค่หัวออกมา
ครับ
ในระหว่างที่พระองค์หัวเราะหรือใค่หัวเนี่ย มันบันดาลหื้อดอกเกศกีหรือดอกปาริชาติตี้ประดับอยู่บนพระเศียรของพระศิวะเนี่ยร่วงหล่นลงมานะครับ ดอกเกศกีหรือดอกปาริชาติก็ค่อยร่วงหล่นมาเรื่อยๆ ผ่านเวลามาเนิ่นนานเหมือนกั๋น ประจวบเหมาะกับพระพรหมนะครับ แป๋งก๋ายเป๋นพญาหงส์ เสร็จแล้วก็มาประจวบเหมาะทั้งคู่ก็มาเจอกั๋น พอมาเจอกั๋นปุ๊บเนี่ย พระพรหมก็ถามว่าเจ้าเป๋นใผ ดอกเกตหรือดอกปาริชาติเนี่ยก็บอกว่าฉันเป๋นดอกไม้เนี่ย แล้วก็บอกว่ามาจากตี้ไหน ดอกเกตหรือดอกเกตกีหรือดอกปาริชาติเนี่ยก็บอกว่าฉันน่ะเป๋นเครื่องประดับบนพระเศียรของพระศิวะ
ครับ
ทีนี้พระพรหมก็เลยปิ๊งปังไอเดียเลยว่า <coughs> เอางี้ เธอไหนๆ เธอก็มาเจอฉันนะ เอางี้ เฮามาช่วยกั๋นดีกว่า ต่างฝ่ายต่าง MOU กั๋นว่า เดี๋ยวเธออะไปเป๋นพยานให้ฉัน ว่าฉันน่ะหาเจอจุดสิ้นสุดของเสาเพลิงต้นนี้ละ
อ๋อ
ดอกเกตกีหรือดอกปาริชาติ ซึ่งเป๋นดอกไม้เทวดาเนาะ บ่ใจ้ดอกไม้ทั่วไป
ครับ
<coughs> ก็สื่อความอู้กั๋น โอเค อะ ตกลงเดี๋ยวจะยินยอมเป๋นพยานหื้อ ทั้งคู่ก็ร่วมกั๋นเดินทางลงมา แล้วก็มาหาพระวิษณุ
ครับ
พระวิษณุก็อยู่ในสภาพตี้ท้อแท้เนาะเพราะว่าโขดเต้าใดก็บ่เจอ
ครับ บ่เจอเนาะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
พระพรหมก็บอกว่าฉันเนี่ยเจอละจุดสิ้นสุดของเสาเพลิงต้นเนี่ย โดยอ้างดอกเกตกีหรือดอกปาริชาติเป๋นพยานว่าหาเจอจริงๆ
ครับ
พระนารายณ์ก็คือด้วยความที่ว่า ถ้าอู้ภาษาเดียวเนาะ <coughs> มีความเป๋นน้ำใจ๋เป๋นนักกีฬา
ครับ
ก็เลย อ๋อ เมื่อเขามีพยานบุคคลยืนยัน ฉันก็ยอมรับความพ่ายแพ้
ครับ
นะครับ <coughs> พอยอมรับความพ่ายแพ้เสร็จเนี่ย พระนารายณ์ก็ยอมรับว่า ฉันยอมรับว่าเธอเก่งกว่าฉัน เธอคือผู้สร้างสรรพสิ่ง และกำลังจะทำการคารวะพระพรหม ทันใดนั้นเพราะว่าเสาเพลิงเนี่ยก็เกิดการระเบิด เกิดเสียงดังกัมปนาท แล้วก็เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายคละคลุ้งไปหมดทั่วบริเวณนั้น จนมองอย่างแทบไม่เห็น <coughs> นะครับ ทันใดนั้นก็ปรากฏมีร่างกายของพระศิวะปรากฏขึ้น โดยพระศิวะเนี่ยก็แสดงตัวตนถึงพลังอำนาจที่แท้จริงว่าพระองค์คือใคร
ครับ
แล้วก็ทำให้ทั้งพระนารายณ์และพระพรหมอะได้รับรู้ว่าเหนือกว่าพระองค์ทั้งสองพระองค์เนี่ยนะครับ มีพระเป็นเจ้าตี้สูงสุดก็คือองค์พระศิวะ
ครับ
ครับ โดยพระศิวะเนี่ยก็ทรงกริ้วว่าพระพรหมเนี่ยกล่าวคำเท็จ โกหกหลอกลวง พระศิวะก็ด้วยความโมโหนะครับ ก็ทำการตัดเศียรของพระพรหม คือพระพรหมที่เราเห็นทั่วๆ ไปจะมีสี่หน้าเนาะ
ครับ
ครับ แต่ตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเนี่ย บอกว่าพระพรหมจริงมีห้าหน้า โดยหน้าที่ห้าเนี่ยจะอยู่บนเศียรข้างบนสุด พระศิวะเนี่ยด้วยความโกรธกริ้วเนี่ย ก็เลยตัดเศียรพระพรหมเศียรที่ห้าออก ก็เลยเป็นเหตุว่าอย่างพระพรหมถึงมีแค่สี่เศียร สี่หน้า สี่พักตร์
ครับ
นะครับ พระพรหมก็ตกใจกลัวร้องไห้ร้องห่มเสียใจ ส่วนพระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยครับ พระศิวะก็ตรัสชมว่านะ ท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยในภายภาคหน้า ถ้าเหล่าศาสนิกจะบูชาข้า ก็คือบูชาองค์พระศิวะเนี่ย จะต้องบูชาองค์พระวิษณุไปพร้อมๆ กัน โดยพระองค์บอกว่าการบูชาพระองค์ก็เท่ากับการบูชาพระวิษณุ
ครับ
หรือผู้ใดบูชาพระวิษณุก็เท่ากับบูชาพระองค์เหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนว่าได้ศักดิ์ศรีที่เท่าเทียมกัน
ครับ
แล้วก็พระองค์บอกว่า <coughs> การบูชาของพระองค์ บ่ว่าจะเป็นพระองค์ศิวะหรือองค์พระวิษณุเนี่ย สามารถบูชาร่วมกันอยู่ในเทวสถานเดียวกันได้ ส่วนพระพรหม ด้วยความที่พระพรหมกล่าวเท็จ พระศิวะก็เลยสาปหื้อพระพรหมเนี่ยบ่มีเทวสถาน บ่มีตี้อยู่เป็นของตัวเอง แต่พระนารายณ์ก็ด้วยความ หรือพระวิษณุเนี่ยด้วยความสงสารก็เลยทูลขอพระราชทานอภัยจากพระศิวะ <coughs> พระศิวะก็เลยยอมพระราชทานอภัยหื้อ แต่บอกว่าในกรณีของพระพรหม ซึ่งพระพรหมได้กล่าวคำอันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นสถานที่สำหรับการบูชาจะเป็นเพียงแค่ศาลเล็กๆ จะบ่มีเทวสถานที่ใหญ่โตเหมือนพระศิวะหรือพระนารายณ์ เพราะนั่นก็เลยเป็นเหตุว่าอย่างทุกวันในที่เฮาหันเนาะ ถ้าใผไปบวชพราหมณ์ไปอย่างกระจ่าง จะเห็นว่าในส่วนของการบูชาพระพรหมเนี่ย จะถูกตั้งศาลไว้ข้างนอกเทวสถานนะครับ หรือเราอาจจะเห็นในการกรณีของการตั้งศาลเพื่อปกป้องดูแลคุ้มครองสถานที่ต่างๆ ศาลพระพรหมก็จะอยู่เป็นเอกเทศนะ บ่ได้ข้องเกี่ยวกับพระองค์อื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำนานที่หนึ่ง ส่วนอีกตำนานหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมาก ก็เพราะว่าเป็นพราหมณปุราณะ ก็เป็นแบบอีกนิกายหนึ่ง <coughs> พราหมณปุราณะเนี่ยเล่าถึงว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ พระศิวะกับพระแม่ปารวตีเนี่ยทรงประทับอยู่บนเขาไกรลาส
ครับ
ในความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูคือเขาไกรลาสคือที่สถิตของพระศิวะกับพระแม่ปารวตี <coughs> ทีเนี้ยพระองค์ก็ทรงมีพระเกษมสำราญ เอาถ้าตี๋ภาษาจาวบ้านเนาะ มีปาร์ตี้
ครับ
ก็ทรงเสวยดื่มน้ำจัณฑ์เมามายทั้งคู่ แล้วก็เกิดการเสพสังวาสเสพกามกัน
ครับ
ทีนี้ระหว่างการเสพสังวาสเสพกามเนี่ยอาจจะด้วยความมึนเมาเนาะ พระองค์ก็มีการเสพสังวาสในบริเวณท้องพระโรงนะครับ แทนที่จะไปอยู่ในที่ลับหูตาคนเนี่ย ในที่บรรทมส่วนตัว ที่ประทับส่วนตัวของผมหมายอย่าง กลับมาเสพสังวาสอยู่บริเวณท้องพระโรง แล้วมันน่าจะด้วยอย่างกับหมู่เนาะ เหล่าเทพเจ้าทั้งหลายก็อาจจะคิดถึง ระลึกถึง ก็เลยเสด็จมาเพื่อที่จะมาพบกับพระศิวะกับพระแม่ปารวตี
ครับ
ก็โดยมีผู้นำก็คือพระนารายณ์หรือพระวิษณุกับพระพรหมและก็หมู่ทวยเทพทั้งหลาย เสด็จมาเพื่อจะมาพบพระศิวะที่เขาไกรลาส เผอิญว่ามาก็ดันมาเห็นภาพบาดต๋าบาดใจ๋
จับจังหวะ
ก็คือ <laughs> จับจังหวะ อาจจะเป็นจังหวะที่บ่ดี พระศิวะกับพระแม่ปารวตีก็มีการเสพสังวาสกั๋น หมู่เทพเจ้าเห็นก็ตกอกตกใจ๋ว่าพระองค์ทำได้ไงเนี่ย อันนี้มันท้องพระโรงนะ แต่พระองค์ต๋อนนั้นด้วยความที่มึนเมาเนาะ
ครับ
สติต่างๆ มันก็ขาดไปเพราะว่าการดื่มของเมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำหื้อบ่ได้สนอกสนใจ๋ พระองค์ก็ทำกิจกรรมของพระองค์ไปนะครับ หมู่ทวยเทพทนเห็นภาพมาเนี่ยบ่ได้ก็เดินทางเสด็จกลับ แล้วก็ในระหว่างทางก็มีการอู้คุยกั๋น ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ พระองค์เป๋นถึงมหาเทพ มหาเทวีเนี่ยทำอย่างอี้มันเป๋นเรื่องตี้บ่เหมาะสมนะ ถ้าพระองค์ไปปฏิบัติกิจกรรมในสถานที่ลับหูลับต๋าคนเนี่ย ก็บ่มีนะ แต่ท้องพระโรงที่เปรียบเสมือนกับเป๋นตี้ฮับแขกเนี่ย พระองค์ถึงกล้าทำสิ่งตี้บ่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
บางคนก็ถึงขั้นว่าเสื่อมศรัทธา เสื่อมความนับถือไปเลย
ครับ
พอหลังจากเหตุการณ์ตรงเนี้ยนะครับ พระศิวะก็คืนสติจากการเสวยน้ำจัณฑ์เนาะ ก็เริ่มมีสติ พระองค์ก็ฮ้องบริวารเข้ามาพูดคุย บริวารก็เล่าเหตุการณ์ว่าเป๋นนั่นเป๋นนี่หื้อฟังตั้งแต่ต้นจบ พระศิวะก็ด้วยความรู้สึกอับอาย
ครับ
ก็เลยว่าบ่อยากอยู่ต่อนะ อันนี้ตำนานเขาว่ามานะครับ ท่านก็เลยกลั้นใจ๋ต๋าย แต่ก่อนที่กลั้นใจ๋ต๋าย ท่านก็ประกาศไว้ก่อนว่า ต่อไปเนี่ยมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ยจะต้องบูชา ศิวลึงค์ หรืออวัยวะเพศของพระองค์ ก๋านบูชาไอ้สิ่งเนี้ยถือว่าเป๋นก๋านบูชาเสมือนกับไหว้พระองค์ ไหว้ตั๋วต๋นของพระองค์
ครับ
เพราะนั้นใผบ่ว่าจะเป๋นมนุษย์เทวดาตี้ปรารถนาความสุข ความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนผลเนี่ย จะต้องบูชาศิวลึงค์ จึงจะได้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ตามความปรารถนานะครับ อันนี้ก็เป๋นอีกตำนานนึ่ง ซึ่งถ้าอู้เถิงศิวลึงค์เนี่ยนะครับ มันก็คือจุดเริ่มต้นของปลัดขิกในบ้านเฮา
ครับ
เพราะบ้านเฮาเนี่ยก็ฮับธรรมเนียมความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนาะ
ครับ
เข้ามาหลายร้อยปี๋ตั้งแต่สมัยอยุธยาสุโขทัยละ
ครับเหมือนแล้วเนาะ
นะครับ โดยพวกพ่อค้า โดยพวกพราหมณ์ต่างๆ นะครับ ซึ่ง <coughs> ในส่วนของศิวลึงค์นะครับ มันก็เป๋นก๋านทำรูปลักษณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้แทนในองค์เทพเจ้า อย่างบางทีในคติก๋านบูชาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย จะนับถือพระเป๋นเจ้าหลักๆ สามพระองค์เนาะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าตรีมูรติ
ครับผม
นะครับ ก็คือพระศิวะ พระนารายณ์ และพระพรหม อย่างศิวลึงค์ก็สามารถใช้แทนก๋านบูชาองค์ตรีมูรติได้เหมือนกั๋น ส่วนบนที่สุดตรงนี้ก็คือแทนด้วยพระศิวะ ส่วนตรงก๋างตรงนี้แทนด้วยพระนารายณ์หรือพระวิษณุ และส่วนฐานตรงนี้ก็แทนด้วยพระพรหม แต่ถ้าเห็นตรงเนี้ย อันนี้คือในส่วนข้างบนที่โผล่ขึ้นมา อันนี้คือลึงค์ของพระศิวะ
ครับ
คือแสดงสัญลักษณ์ของเพศชาย ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ขอบตรงเนี้ย อันนี้เปิ้นเรียกว่าโยนี คือแทนสัญลักษณ์ของเพศหญิง <coughs> นะครับ ทีเนี้ยในส่วนของก๋านบูชาอย่างตี้บอกว่ามันเป๋นต้นตำรับของปลัดขิกบ้านเฮา แต่ในความคิดหรือความเชื่อของคนไทยตี้บูชาปลัดขิกเนี่ย เฮาบ่ได้นึกถึงคติของก๋านบูชาพระศิวะ เฮานึกถึงในเรื่องของคติคือความขลัง ความขลังตี้นี่มาจากใผ ก็มาจากเกจิอาจ๋ารย์
ครับ
พระในยุคสมัยก่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีหลวงพ่อหลวงปู่หลายๆ พระหลายๆ ท่านเนี่ยนะครับ ตี้มีความสามารถในเรื่องของก๋านปลุกเสกปลัดขิก ถึงขนาดว่าล่ำลือว่าปลัดขิกเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาตั้งได้ หรือว่าบางทีเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้นะครับ อาจจะเคยได้ยินตี้ว่าตำนานปลัดขิกสามารถที่จะลอยน้ำตวยคน หรือบางทีอาจจะเคยได้ยินว่าบางครั้งปลัดขิกเนี่ยลอยนะครับ ตามเครื่องบินก็มีนะครับ ซึ่งก็ตี้อาจจะเคยได้ยินจื้อดังๆ มาในอดีต อย่างเช่น หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก และอีกองค์หนึ่งก็ตี้มีชื่อเสียงโด่งดังคือหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ <coughs> แต่ว่าหลวงปู่เมฆเนี่ยเปิ้นจะดังกับปลัดขิกตี้ว่าทำมาจาก เปิ้นฮ้องว่าเป๋นไม้พิเศษอันนึ่ง เขาเรียกว่าไม้เขยตาย สาเหตุตี้เรียกว่าไม้เขยตายเนี่ย เปิ้นว่าตำนานเนี่ย มีคนคนนึ่งนะเป๋นลูกเขยของบ้านนึ่งเนี่ย แล้วก็เผอิญออกไปหาของป่า
ครับ
แล้วไปโดนงูขบต๋าย ต๋ายโดยบ่มีใผฮู้ แล้วเผอิญจะเป๋นโชค ด้วยโชคด้วยบุญอย่างเงี้ย จุดตี้เขาไปนอนต๋าย มันมีต้นไม้เขยต๋ายอยู่ แต่ต๋อนนั้นมันอาจจะบ่ได้จื้อต้นไม้เขยต๋ายเนาะ
อาจจะเป๋นต้นไม้อย่างเนาะ
แล้วก็มีฝนตก แต่ว่าฝนเนี่ยชะล้างเอายางของต้นไม้เนี่ยตกไป และอาจจะด้วยความพอเหมาะดี ไอ้ยางเนี่ยมันไหลเข้าปาก ไอ้ลูกเขยตี้โดนงูขบตี้ต๋ายเพราะพิษงูเนี่ย ก็ได้ฤทธิ์ หรือว่าด้วยอันเปิ้นฮ้องว่าอะไร สรรพคุณของไม้ตั๋วเนี้ยอาจจะเป๋นสมุนไพรเนาะ
ครับ
ก็ช่วยให้ฟื้นคืนชีพรอดจากความต๋ายมา ซึ่งในของหลวงปู่เมฆวัดถ้ำกระดาเนี่ย เขาจะมีความเชื่อว่าปลัดขิกของท่านเนี่ย จะมีอิทธิคุณเรื่องการป้องกันพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์มีพิษ
อ๋อ ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเพื่อในเรื่องของ ถ้าเป๋นบ้านเฮา ปลัดขิกก็เชื่อว่าเป๋นเมตตามหานิยม เชื่อว่าช่วยเหลือส่งเสริมเรื่องการค้าการขาย <coughs> ขออภัยครับ แต่ทีนี้ถ้ามองในคติของพราหมณ์ฮินดูอย่างที่เขาบอกว่ามันเป๋นสัญลักษณ์ที่บูชาแทนองค์พระศิวะและองค์พระแม่ปารวตีเนาะครับ
ครับ
คนฮินดูนะครับ หรือคนนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีวิธีการปฏิบัติบูชา ซึ่งเขาจะเรียกว่าการสะสมหรือการชโลมนะ หรือการมูรธาภิเษกของเขา เช่น อาจจะใช้อย่างเช่น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นของมีค่านะครับ เขาอาจจะเรียกว่าปัญจอมฤต ก็คืออาจจะมีอย่างเช่น บางทีก็อาจจะใช้พวกมูลโค หรือขี้วัว
ครับ
บ้านเฮาอาจจะมองเป็นของสกปรกเนาะ แต่บ้านเขามองว่าเป็นของที่มาจากสิ่งที่มีคุณค่า
ครับ
เขามีความนับถือวัว
เป๋นความเจื้อของเปิ้นความเจื้อของเปิ้น
ครับ เขาเอามาชโลมทา หรือว่าอาจจะทำการสรงรดนะครับ ด้วยน้ำนมโคสดนะครับ สรงรดด้วยน้ำเนย เอ้ย ด้วยเนย
อ๋อ นะครับ ครับ
เนยใสเนาะ น้ำเนยใส สรงรดด้วยโยเกิร์ต สรงรดด้วยน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อยนะครับ อันนี้ก็คือการสรงรด นอกจากการสรงรดเสร็จก็อาจจะมีในส่วนของการบูชาโดยการจุดเครื่องหอมของหอม อย่างเช่นกำยาน ธูปหอม หรือเผาเครื่องหอมเป็นเครื่องบูชา
ครับ
รวมถึงถวายอาหาร แต่ว่าจะเป็นลักษณะของเป็นอาหารที่เป็น เพราะว่าเป็นอาหารที่ปราศจากจากเนื้อสัตว์
ครับ
ครับ แล้วก็จะมี <coughs> ในส่วนของการบูชาด้วยการจุดประทีปถวาย มีในเรื่องของการสวดสรรเสริญบูชานะครับ ซึ่งความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูก็บอกว่าการบูชาศิวลึงค์เนี่ยมันมีอานิสงส์
ครับ
เหมือนคนพุทธไหว้พระไหว้เจดีย์ก็มีอานิสงส์นะครับ
ครับ
พราหมณ์ฮินดูก็มีความเชื่อเรื่องอานิสงส์นะครับว่าอย่างศิวลึงค์เนี่ย ถ้าทำด้วยวัสดุที่มีความแตกต่างก็จะได้อานิสงส์ที่แตกต่างไป เช่น ถ้าเกิดว่าศิวลึงค์เนี่ยทำด้วยโลหะมีค่า อย่างเช่นทองคำ ผู้บูชาศิวลึงค์ที่เป็นทำจากโลหะทองคำก็จะได้ความมั่นคง ได้ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือถ้าบูชาศิวลึงค์ที่สร้างจากเมล็ดข้าวสารนะ ข้าวสารหรือข้าวสุก ก็จะได้ความอุดมสมบูรณ์บ่อดบ่อยาก
ครับ
หรือถ้าเกิดว่า <coughs> บางคนเนี่ยนะครับ อาจจะเคยเห็นในหนังแขกเนาะ ไปริมแม่น้ำ แล้วก็ไปขุดดิน ริมน้ำ
จากโคลน
มาทำเป็นศิวลึงค์ขึ้นมาบูชา
ครับ
ใผบูชาศิวลึงค์ที่ทำจากดิน ก็จะได้เป็นเศรษฐีที่ดิน เป็นเจ้าของที่ดิน
อ๋อ เป็นความเจื้อกัน
รวมถึงถ้าเกิดว่าเอาของ เช่น เอามูลโคบูชา ก็จะได้ในเรื่องของการปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย บูชาด้วยดอกไม้หอม อาจจะได้ในเรื่องของผิวพรรณที่งดงามอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือในเรื่องของอานิสงส์นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อ อย่างศิวลึงค์เนี่ยก็จะมีหลายขนาด มีตั้งแต่ขนาดใหญ่ มีตั้งแต่ขนาดเล็ก อันนี้ก็เป็นศิวลึงค์ขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถพกพาเอาไปบูชาได้ นะครับ อันนี้ก็เป๋นโลหะ
โลหะเนาะ
ส่วนนี้ก็เป๋นหินนะครับ ครับ ซึ่งศิวลึงค์เนี่ยนะครับ ก็มีทั้งศิวลึงค์ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เนาะ มนุษย์เป๋นผู้สร้าง กับศิวลึงค์ที่เกิดจากในเรื่องของธรรมชาติเป๋นผู้สร้างนะครับ ก็คืออาจจะเป๋นหิน เป๋นอะไรก็แล้วแต่ ตี้มันรูปทรงคล้ายตรงเนี้ยนะครับ ผู้นับถือก็จะทำก๋าน เปิ้นฮ้องสถาปนา
ครับ
ขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับเชิญบารมีนั่นแหละ
เอามาบูชา
แล้วก็ทำก๋านบูชา
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป๋นตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับศิวลึงค์ ถ้ามองในแง่ของคนตี้เป๋นพุทธศาสนิกชนเนาะ ก๋านบูชาศิวลึงค์เนี่ยนะครับ เฮาก็อาจจะมองในแง่ของก๋านบูชาเป๋นตี้เปิ้นเรียกว่าเทวตานุสติก็ได้นะครับ เพราะแน่นอนพระศิวะนะครับ พระนารายณ์ พระพรหมอย่างต่างๆ เนี่ย เปิ้นก็ต้อง ก๋านตี้จะไปเป๋นเทวดาได้เนี่ย ก็ต้องเป๋นผู้ตี้ทรงความดี
แม่น
ทำคุณงามความดี แล้วก็ต้องไปเสวยบุญนะตี้ท่านสร้างอยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เชื่อว่าท่านเหล่าเนี้ยก็น่าจะอยู่ข้างบนอยู่
ครับ
เพราะว่าก๋านตี้มนุษย์นับถือสิ่งเหล่านี้มา 4-5,000 ปี๋ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันบ่มีตั๋วมีต๋นเนี่ย ก็คงบ่มีใผตี้โง่เขลาเบาปัญญาถึงนับถือกั๋นต่อมา
ครับ
ก็มีในเรื่องความเชื่อว่าคนตี้ปฏิบัติบูชาก็สามารถที่จะเข้าถึง หรือว่าสามารถที่จะติดต่อกับองค์เทพ องค์มหาเทพเหล่านี้ได้ ก็น่าจะเป๋นเครื่องยืนยันได้ว่าท่านน่าจะมีตั๋วต๋นอยู่
ครับ
นะครับ หรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งของแง่มุมของความเป๋นชาวพุทธ ก๋านบูชาศิวลึงค์หรือบูชาโยนี ก็เปรียบประดุจเหมือนกับว่าก๋านเป๋นเครื่องบูชาสัญลักษณ์แทนผู้จายกับแทนผู้หญิง ก็คือเพศพ่อเพศแม่ ก็เหมือนเป๋นเครื่องระลึกหื้อเฮาระลึกถึงคุณงามความดี หรือว่าเปิ้นฮ้องว่าบุญคุณของผู้ให้กำเนิดของเราพ่อแม่
ครับ
เพราะอย่างตี้บอกว่าพราหมณ์ฮินดูบ่ได้มองว่าอวัยวะเพศเป๋นเรื่องหยาบคาย มองว่าเป๋นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือก๋านหื้อกำเนิดนะครับ เพราะฉะนั้นก๋านบูชาสิ่งตี้หื้อกำเนิด ถ้าบ่มีสิ่งเหล่าเนี้ย บ่มีก๋านเสพกามมนุษย์ก็บ่มีก๋านขยายเผ่าพันธุ์ บ่มีโอกาสตี้จะได้มาสร้างคุณงามความดีในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบพุทธ เฮาบูชาด้วยใจ๋คือเป๋นเครื่องระลึกถึงบิดามารดานะครับ แล้วก็น้อมเอาคุณธรรม เอาความดีตี้ท่านทำเป๋นแบบอย่างเฮาเนี่ย มาเป๋นแนวทางในก๋านดำเนินชีวิตนะครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้
ครับ
ครับ
ได้ความฮู้นักขนาดเนาะวันนี้เนาะตี้จริงแล้วทุกศาสนานี่เปิ้นมีอย่างตี้แฝงไปด้วยความคิดเนาะ
ครับผม ครับ เขาเรียกว่ากุศโลบายเนาะ
แม่น เป๋นกุศโลบาย
เพียงแต่ว่าเฮาจะศึกษาหรือทำความเข้าใจในสิ่งตี้เปิ้นพยายามจะบอกหรือนำเสนอก่อนนะครับ เฮาอย่าไปมองแค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก บางทีเฮาต้องศึกษาถึงที่มาที่ไป ศึกษาถึงในเรื่องของปรัชญาหรือสิ่งที่มันสื่อความหมายหรือตี้เปิ้นต้องก๋านบอกกล่าวเฮา
ครับ
นะ เฮาก็จะได้ประโยชน์ในก๋านนำสิ่งอันเนี้ยมาเป๋น เขาว่ามาพัฒนาชีวิตหรือจิตวิญญาณเฮามันดีขึ้น
แม่นครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าได้ความฮู้นักขนาดเลยครับ อาจารย์จืดเนาะ
ครับ
ยังไงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของการบูชาศิวลึงค์เนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
แหมคตินึ่งของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ
ครับผม
ก็จะเห็นในหลากหลายแง่มุมนะครับ
ครับผม
วันนี้จะใดก็ต้องขอบคุณจานักนะครับ ครับ เนาะ ในการที่จะมาเล่าหื้อกั๋นฟังวันนี้เนาะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเฮาก็จะมีเรื่องดีๆ แบบเนี้ย คือรายการเฮาเนี่ย อยากจะเรียนว่ามันเป๋นรายการที่เปิดกว้างนะครับ เฮาบ่ได้เอาแต่ความเชื่อแบบพุทธอย่างเดียว เฮาอาจจะมีความเชื่อในศาสนาอื่น ซึ่งก็เป๋นศาสนาที่สอนหื้อคนเป๋นคนดีนะ ครับ แต่บางทีเฮาอาจจะหยิบยกบางมุมบางเรื่องราวมาเล่าฟังหื้อเหล่า FC ได้ฮับฮู้ฮับทราบกั๋นได้
ครับ
ครับผม
โอเคเลยครับเนาะ วันนี้ก็ ครับ ต้องขอบคุณจานักนะครับ ในการหื้อข้อมูล แล้วก็เป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋เนาะบางคนเปิ้นอาจจะบ่เกยได้ยิน
ครับ
อาจจะเกยได้ยินมาบางต๋ำนานนี่เนาะ
ครับ
อย่างผมเองผมก็ เออ ก็ปอฮู้พ่อง แต่ว่า เออ มันก็มีหลากหลายมุมมองตี้ตรงนี้นะครับ
ครับ เฮา ครับ
ก็ขอบคุณเป๋นอย่างมาก
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็
ก็คงประมาณนี้
ขอลากั๋นก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างที่ว่าช่วยกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่วยติดตามหมู่เฮานะครับ ในช่องทางของ TikTok นะครับ เรื่องเล่าเอาม่วน YouTube นะครับ เรื่องเล่าเอาม่วน
ครับ
แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปนะครับ ดำเนินการในเรื่องของการพบปะกับพี่น้องนะครับ ในส่วนของ Facebook ด้วยนะครับ รวมถึงเพจพันธมิตรของเราอย่าลืมติดตามนะครับ เพจเทศกิจครับผม
ครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเต้าอี้นะครับไว้ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
ครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากั๋นใหม่ครับ
ว่าจะมาเล่าเรื่อง ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ